TOT IPTV บริการรับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ TOT เปลี่ยนทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ททีวีหรือมินิ PC รวมช่องรายการชั้นนำกว่า 140 ช่อง พร้อม Time Shift โปรแกรม รับชมย้อนหลังได้สูงสุดถึง 72 ชั่วโมง สะดวกด้วย 3 ช่องทางการรับชม และบริการเช่าภาพยนตร์ตามสั่ง ค่าบริการเริ่มต้นเพียง 150 บาทต่อเดือน สนใจโทรเลย 02 500 1111
สวัสดีครับ
ครับผม
Thai Angler .tv ทีวีของนักตกปลาไทยนะครับ Angler Tackle วันนี้เอาของจากบริษัทวีเกียรติมานั่งคุยอยู่กับโปรเต้
ครับผม
เลือกไม่ถูกละลานตาไปหมดเลย
ยังน้อยครับยังน้อย
นี่แค่ยังน้อยอ่ะเนี่ย
น้อยครับผม
แต่วันนี้เห็นพระเอกนี่อยู่ตรงนี้หน้าผมนี่พระเอกแน่ๆ
ใช่ครับผม
เป็นคันอะไร
รุ่นนี้เป็นรุ่น Panther ครับรุ่นใหม่ครับ
เป็น ยี่ห้อ weebass
ครับผม
คุณสมบัติยังไงบ้าง
ตัวนี้จะเป็น blank กราไฟนะครับกราไฟเกรด A เลย
กาไฟ
action ของเขาจะอยู่ที่ 10 20 มีให้เลือกตั้งแต่5ฟุต6ท่อนเดียวจนถึง6ฟุต6 2ท่อน
มีทั้งแบบท่อนเดียวและสองท่อน
เบสสปินเราก็มีครับ
มีทั้ง bait ทั้ง spin ด้วย
ครับผมไว้ให้ลูกค้าเลือกอย่างจุใจเลยครับผม
แล้วรอกเบสพระเอกล่ะ
ลืมไม่ได้ครับ gaudy ครับผมตัวนี้นะครับตัว
โอ้โห
กำลังติดตลาดเลยครับตัวนี้นะครับ
เป็นพระเอกของ weebass ช่วงนี้
ถูกต้องครับผม
มันโดดเด่นตรงไหน
นวัตกรรมของเขาจะเหนือกว่า
ตรงที่
ด้วย ตรงที่ขนแปรงครับเราจะมีขนแปรงเก็บความละเอียด
ว่าโด่งดังเรื่องหน่วงขนแปรงเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับเพราะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่หน่วงขนแปรงผมเห็นเม็ดนี่คือแม่เหล็กด้วย
มีแม่เหล็กด้วยครับผม
ตกลงนี่หน่วงกี่ระบบ
เท่ากับ 2-3 ระบบด้วยกันครับผม
3 ระบบคือมีหน่วง mechanic ที่ปรับ
ถูกต้องครับ
หัวตรงนี้
ครับผม
แล้วก็หน่วงแม่เหล็ก
ใช่ครับ
แล้วอันนี้ที่เราไม่เคยเห็นกันนะครับที่เราเรียกว่าหน่วงขนแปรง
ล็อกตัวนี้จะมีขนแปรงติดตัวเข้ามาอยู่แล้ว4ตัว
4 เม็ด
นะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำนิดนึงว่าขนแปรงตัวนี้ใส่ไปก่อนทั้ง 4ครับผม
ใส่4ชิ้น
แต่ถ้าเราตีคล่องแล้วอะไรคล่องแล้วสามารถดึงออกได้ครับทีละชิ้น
อ๋อ เรียกว่า ปรับตัวขนแปลงให้ เป็นไปตามที่เราเลือกใช้ได้
ถูกต้องครับตัวนี้จะมาช่วยเพื่อว่าให้
ควบคุมการฟู่ได้ดี
ถูกต้องครับ จะเพิ่มความละเอียดให้กับหน่วงแม่เหล็ก นะครับ
คืออย่างนี้รอกตัวเนี้ยคือใช้แล้ว สังเกตเห็นได้เลยว่ามันมีรอยแปลง
ถูกต้องครับ
นี่แหละคือเวลาที่มันจะฟู่
ครับผม
มันจะแทนนิ้วโป้งเราที่ไปแตะชะลอ
ถูกต้องครับ
คือมันก็ช่วยเราละหน้าที่หนึ่ง
กึ่งหนึ่งแล้วครับ
ชะลอ spool ความเร็วของ spool ได้
ครับผม
แล้วก็ยังมีแม่เหล็ก แล้วก็ยังมี mechanic
ครับผม
นี่เรียกว่าหน่วงให้มา3ระบบ
ครับผมเราทำแบบครบเซตเลยครับ
ผมเนี่ยเคยเห็นโดยมากเนี่ยนะก็2 ระบบ
ครับผม ครับผม
mechanic หรือแม่เหล็ก
ใช่ครับ
mechanic หรือหน่วงเม็ดลา
ใช่ครับ
อันนี้3ระบบ mechanic แม่เหล็กและก็ขนแปลง
ครับผม ครับผม
นี่ก็มั่นใจได้โอ้โหอย่างนี้มือใหม่ก็ง่ายเลยสิ
สบายสบายครับผม
โอ้โห
นะครับ
นี่ใครที่กลัวเรื่องว่าตีเบสฟู่ตีเบสฟู่เนี่ยลองมาดูรอกกอดี้
ครับผม
นะครับของ weebass เขาดู
รอกตัวนี้นะครับ เรารับประกันเรื่องอะไหล่ให้ฟรี1 ปีครับผม
ผมทำมันตกฝาแตก
เปลี่ยนได้ครับฟรีครับ
อะไรก็ไม่คิดตังค์ด้วย
ไม่คิดครับ คิดแต่ค่าจัดส่งลูกค้าจะเป็นผู้ชำระเองเท่านั้นเอง
ซื้ อครั้งเดียวดูแลให้คุณ1 ปี รับผิดชอบให้หมด
ครับผมสามารถส่งซ่อมได้เลยครับ
ไม่ถามด้วยว่าคุณไปทำอะไรมา
ไม่เกี่ยวครับตรงนี้จุดนี้นะครับ
โหนี่ weebass ให้คุณขนาดนี้นะเนี่ย
ส่งมาเลอะๆนะครับเราล้างให้ฟรีด้วยครับ
มีบริการล้างรอกด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ แล้วแอบเห็นพอดียังไม่ทันพูด
ครับผม
มีหลายสีด้วยแล้วก็ดิ
ถูกต้องครับ มีทั้งสีดำแดงเหลืองออโรราคือตัวนี้ครับผมมีทั้งซ้ายและขวาไว้บริการลูกค้าครับผม
แดง คุณชอบซ้ายมีรอกซ้าย
ถูกต้องครับ
คุณชอบหมุนขวามีรอกหมุนขวา
ใช่ครับผม
แล้วก็มีสีต่างๆอย่างเนี้ย
ครับ
ให้คุณเลือกได้อย่างถูกใจ
ครับผม
เอามาจับคู่กับคันแพนเทอร์
แพนเทอร์ครับ
10-20 ก็ต้องถามด้วยว่าใส่สายอะไร
ดังนั้นผมแนะนำนิดนึงครับ นักตกปลาในเมื่อรอกได้แล้วคันได้แล้วนะครับ PE สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
PE ผมแนะนำเป็นกวาวเส้นครับผม
โอ้
ตัวนี้นะบิ๊กเมาส์น่าจะ
นี่
การันตีได้ นะครับ
คำว่าโกเซนเนี่ยนี่คือสายคุณภาพตัวหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะ
ถูกต้องครับผมญี่ปุ่นแท้ๆครับ
นี่อยู่ในแถวหน้าของสายญี่ปุ่น
ครับผม
ซื้อจากวีเกียรติได้
ได้ครับหาได้เลยครับ
สนนราคาแอบกระซิบสิ
เอาง่ายๆดีกว่าครับ แบงค์พันใบเดียวกับแบงค์ แดงๆอีกไม่กี่ใบครับผม
โอ้โหได้
เรามีทั้ง4 P ทัก4และ8ไว้บริการนะครับ
ถัก4ก็มีถัก8ก็มี
ครับ ตั้งแต่10ปอนด์จนถึง90ปอนด์
10 ถึง 90 ปอนด์
ครับผม
ในราคาที่บอกแบงค์พันหนึ่งใบกับอีกนิดหน่อย
ครับผม
ก็จะเป็นเจ้าของสายเบ็ดคุณภาพโกเซน
สบายสบายเลยครับตัวนี้การน้ำเค็มนะครับสบายสบายไม่ต้องห่วง
สาย นี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะนี่เป็นสายเพื่อการ jigging ก็ได้
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามีสีบอกระยะอีกต่างหาก
ครับผม
โอ้โห อ่ะวันนี้ เซ็ต รอกคันสาย เราจะ test ด้วยเหยื่อตัวไหนบ้าง
ผมขอเป็น River Joy
ริเวอร์จอย
นะครับ RJ 100ตัวนี้เราจะมีถึง11รุ่นด้วยกัน คือ11รหัสสีนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อ sink นะครับตระกูลเหยื่อ sink นะครับ
ครับ
action ของเขานี่ นักตกปลาที่ตีเหยื่อปลอมบ่อยๆจะรู้จักเหยื่อ sink เป็นอย่างดีครับ
อย่าว่าแต่นักตกปลาบ่อยๆเลยนี่ตัวนี้เนี่ยมีในตลาดมาพอสมควรแล้ว
นานแล้วครับผม
แล้วเชื่อไหมนี่คือหนึ่งเหยื่อหนึ่งตัวที่จะต้องมีในกระเป๋าเบ็ดผมทุกๆซีรีส์
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
คือผมจะเอาไปเขื่อนก็ต้องมีจะตีกระพงก็ต้องมี
ครับ
แล้วผมใช้มาน่าจะ2 ปีแล้วมั้ง ที่เคยคิดว่า
ครับ
เชือกตรงกลางเนี่ย
ครับผมครับผม
เห็นเป็นเชือกเนี่ยน่าจะขาดเนี่ยนะ
ครับผม
2 ปีไม่ขาดนะครับส่วนใหญ่ขาดที่ลีดปลาเอาไป
ต้องบอกกันตรงๆครับข้างในนี้เราจะทำมาจากสายเคปลาอย่างดีนะครับผม
มีปัญหาเดียว
คือ
หางด้วน
อันนี้ทางบริษัทของเรามีรองรับครับผม
มีด้วยเหรอ
มีครับ
หางด้วนมีให้ด้วยเหรอ
ครับผมเป็นอะไรรองรับอยู่แล้วครับ
ไป อ๋อเขียนเลยนี่อะไหล่หางริเวอร์จอย
ถูกต้องครับ
หาซื้อได้
ได้เลยครับตามท้องตลาดมีจำหน่ายครับ
โอ้โหนี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหางด้วนสิ
ใช่ครับหางเรามีไว้เปลี่ยนง่ายๆครับ
ถอดใส่ก็ถอดใส่สบายสบาย
นะครับ สบายครับเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับนักตกปลาครับค่อยๆนิดนึงนะครับ ซิลิโคนเขาจะทำมาอย่างดีไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะฉีกจะขาดนะครับ
นี่ ดูสิโดนลมนิดเดียวเขาโอ้โหเต้นเต้นนี้ในน้ำไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย
นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ
มันเล้าปลาหน้าดูเลย
action อย่างดีนะครับ มีสีให้เลือกมีอะไรให้เลือกนะครับ
เอาโห
จบแล้วครับ
ง่ายเสียเหลือเกิน
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ไม่หลุดนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ
เอาถ้าอย่างนี้ก็อย่าช้าไปลองใช้ให้ดู
ครับผม
ว่าวันนี้อยู่ที่ไพลอตนี่จะได้ปลาอะไรบ้าง
นะครับผมได้ครับผม
เทสกัน ครับผมลองดูเลย
เหยื่อ River Joy ครับ
เทสกันไปแล้ว
ครับ
เห็นตอนอัดเจ้ากดคังหางแดง
<chuckles>
โอ้โห
เป็นไงครับ
ยืนลุ้นอยู่ห่างๆ ห่างๆอย่างห่วงๆ
ครับผม
แต่ก็หายห่วง
ไม่ต้องกลัวครับ
เพราะว่าผมยืนห่างๆ
ครับผม <chuckles>
<laughs> แล้วไอ้นี่นะมันบ่งบอกว่า มันเหมือนปลามาก
ครับผม
บุ๊บ
คอครับ โดย action ของเหยื่อครับ
โอเค นี่ผมล้วงเนี่ยนะสุดครีมเลยนะ
ถูกต้องครับผม
นี่คือเหยื่อตัวหนึ่งที่ผมบอกได้เลยนะเมื่อกี้ก็ย้ำบอกย้ำกันอีกครั้งเลยว่า ผมมีในทุกกระเป๋าเหยื่อ
ครับผม
คือ งานกระพงเนี่ยไม่ต้องห่วงงานเขื่อนเนี่ยลองมาแล้ว
ใช่ครับชะโด
ชะโดกระสูบน้ำใสๆเนี่ย
ครับ
คำว่ากระสูบที่ว่าตาดีๆน้ำใสๆเนี่ย
ครับผม
เฉียวปึ๊กเลยนะ
เรียบร้อยครับ โดน
นี่โอ้โห แล้วโอ้โหนี่ดูเวลานี่ก็จะหมดซะแล้ว
อ๋อครับ
วันนี้เราก็คุยกันมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งมองไปปุ๊บเห็นนี่
ครับผม ครับผม
เห็นบอกว่ามีชุดแต่งเฉพาะตัวด้วย
มีครับ เฉพาะตัว Gaudy เลยครับ
อืม
เป็นอะไรตกแต่งให้สวยงามนะครับ เป็นขาแต่งนะครับ
อืม อืม
มีวางจำหน่ายครับ ทั่วทุกร้านในประเทศนะครับ
คือถ้าซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนคนอื่น
ครอบคลุมเลยครับ ครับผม
อยากแต่งให้มันเป็นของเราเองสภาพเฉพาะตัว
เป็น
ก็ไปซื้อขาแต่ง
ครับผมเป็นแนวส่วนตัว
อืม
ชอบการตกแต่งให้ขาเขาดูดีไซน์สวยงาม
อืม
เรามีบริการครับ
อืม
มีอะไรรองรับอยู่แล้วครับ
อย่างนี้สินค้าของวีเกียรติเนี่ย
ครับผม
หาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับผม
มีทั่วประเทศ
นะครับครับผม หรือถ้าหาไม่ได้
อืม
ติดต่อมาเลยครับที่
อืม
www.wekiat.com
อืม
หรือจะโทรหาเต้โดยตรง
อืม
นะครับ ที่ 096-293-4583 ครับ
ครับ คือว่าถ้านักตกปลาเนี่ยไปแวะที่ร้านไหนแล้ว
ครับผม
ยังไม่มีสินค้าวีเกียรติก็บอกเขาติดต่อตามที่เมื่อกี้แหละ
ครับ ได้ครับ
จะไปที่เว็บไซต์
ครับ
ก็สั่งได้หรือจะไปที่โทรเบอร์โทรศัพท์ที่โปเต้ให้ไว้ก็ได้
ครับ หรือไม่สะดวกยังไงโทรมาถามผมว่าร้านไหนลง
อืม
ผมยินดีตอบครับ
นั่นแล้วว่ามี Facebook ด้วยใช่ไหม
ทุกคำ มีครับ
สำหรับคนที่ติดต่อ Facebook ติดต่อ Facebook ที่ไหนของวีเกียรติ
ตรงนี้จะเข้าที่หน้าหลักของ Facebook ได้เลยครับเราออนไลน์ตลอดครับผมสบายๆไม่มีการปิดกั้นกัน
ก็ขึ้นตาม Facebook ที่เห็นตรงนี้แล้วคุณก็คุยกับ Facebook นี่จะเป็นคุยกับใคร
คุยกับผมโดยตรงครับ
คุยกับโปเต้
นะครับทั้งโทรศัพท์ทั้ง Facebook นะครับ
แล้วก็เว็บไซต์ก็เข้าไปติดตามได้นะสำหรับวันนี้นะครับ thaiangler.tv ต้องขอขอบคุณบริษัทวีเกียรติ
ครับผม
นะครับที่ให้โอกาสเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ Angler Tackle ในวันนี้
ครับผม
นะครับและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ให้การดูแลเรา thaiangler.tv เสมอมานะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับติดตามชมในช่วง Angler Tackle นี้นะครับว่าในตอนต่อๆไปเราจะมีสินค้าตัวไหนเอามาวิเคราะห์วิพากษ์ดูกันแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมกับโปเต้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ